อ้าว มาแล้วครับทุกคนครับ
ค่ะ
รับ
ให้จบตัวสู้ต่อไปนะคะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดมีข่าวยังไงลงเพจ
ครับ งั้นเราเตรียมอะไรเดี๋ยววันที่เอกสารพ่อพายเสียงหนเสร็จ
ค่ะ
ก็เต็นท์โดมใหญ่เนี่ยเราจะไปวางฝั่งโน้นให้พ่อพายเสียงหนอยู่ฝั่งโน้น
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็จะเคลียร์ต้นไม้ออกแล้วก็พ่อพายเสียงหนก็จะอยู่มุมนู้น
อ่าแล้วจะประมาณกี่วันมาถึงคะเนี่ย
ตอบไม่ได้เดี๋ยวต้องเอกสารต้องจบก่อน
อ๋อเหรอ รอรออยู่รอ
เพราะเราไม่รู้ว่ากระบวนการสู้ทางเอกสารเนี่ย
เออ
ทางโน้นเนี่ย จะยืดเยื้อแค่ไหน
ใช่ใช่
ถ้ายอมแต่โดยดีก็อาจจะละมุนละม่อม
อ่า อ๋อ
แต่ถ้าไม่ยอมแต่โดยดีก็ใช้กฎหมาย
ก็จะเดินมา ค่ะ อืม ต้องสู้
อันนั้นเขาเป็นแค่ประชาชนคนธรรมดา
อ๋อใช่ทั้งหนูเนาะ
ใช่เราก็ต้องใช้ทีมกฎหมายเข้าไปช่วย
อ่าค่ะ
วันนี้มอบปัจจัย ยังไงครับวันนี้ฮะ
มาร่วมกับคุณคณบดีก็แล้วแต่
ครับ
ครับผม
คุณนฤดีจะใช้จ่ายเรื่องอะไรค่ะ
อืม
ค่ะ
ครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
พอดีผมติดงานอยู่ข้างในก็เลยออกมาทานก่อน
อ๋อค่ะมาวันนี้ก็มาสายอยู่ค่ะ
ครับ
วันนี้จะกลับเลย
จะได้เดี๋ยวไว้เดี๋ยวท่านพร้อม เข้าได้อาบน้ำได้ก็จะ ให้เข้าไปใกล้ๆนะเพราะว่าตอนนี้คือยัง
ก็อยากเข้าไปใกล้ๆอยู่นะคะมาวันเนี้ย
ไม่ได้เลย
ก็ใช่เพราะว่า
<laughs> ไม่ได้
อาการหนักเลยครับ
อาการเยอะ
วันนี้ยังไม่สะดวก
ตกมันตลอดเออ
ขนาด ควานช้างยังไม่ได้เลย
ไม่ได้
เมื่อคืนผมมาไหว้แกก็จำไม่ได้แกก็พุ่งใส่พอเรียกท่านก็
ไม่เห็น เนอะอ๋อ จังรักทีเนอะ
กลางคืนมืดอย่างเงี้ยแกก็
แล้ว อ๋อแล้วควานต้าล่ะวันนี้ไปไหนไม่เจอ
อยู่ครับอยู่
อ๋อ เพราะท่านตกมันมาหลายวันแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพาพี่น้องมาหลายๆคนก็มา
มากันครบทีมมากันเป็นญาติพี่น้องกัน
ใช่ใช่พี่น้องหมดเลยค่ะ หมดเลยค่ะหมดเลยพี่น้องหมดเลย
พี่น้อง กี่คนครับพี่น้องกี่คน
เนี่ย
วันนี้มาหกคน
หกมาหกคน
พี่น้อง6คนเลย
เนี่ยตรงเนี้ยฉันเป็นคนโต
มาหกคน
คนโต
พี่สาพี่ไม้แล้วก็มา
ทั้งหมด 10 คนค่ะ
พี่เอียดแล้วก็พี่ออย
10 คนพี่น้อง10 คน
น้องใช่น้องนี
โอ้
น้องเจี๊ยบน้องเล็ก
แต่วันนี้มาแค่หก
มาแค่6
มาแค่หกแล้วก็น้องชายด้วยเจ็ดคน
ครับ
7 คนทั้งหมด
ทั้งหมด
วันนี้มาเห็นคุณธนบดีแล้วอยากจะบอกอะไรกับพี่เขาครับ
ก็บอกว่าอยากให้สู้ๆดำเนินคดีต่อไป
เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้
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 ค่ะ
อืม
เพราะเราก็อยากให้แบบเนาะ
เป็นกำลังใจให้
อืม
อันนี้มาจากไหนคะ
มาจากศาลายาค่ะ
อ๋อที่มาจากบางนา
นครปฐม ค่ะนครปฐมศาลายา
สารยาชม
สู้ๆเป็นกำลังใจให้อย่า
ใช่กำลังใจ
มหิดล
ท้อ จงเข้มแข็ง
ค่ะ
<laughs> พูดแทนเลย
สู้ๆกันต่อไปให้สำเร็จทุกอย่าง
ครับผม
แล้วก็จะไปแวะพระบาท
ครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แวะที่วัดพระพุทธฉายใช่ไหมครับ
พระพุทธบาทค่ะ ไปไกลไหม
พระพุทธฉายที่เป็นรอยพระพุทธบาทใช่ไหมครับ
ใช่
รอยพระพุทธบาทใกล้ๆแต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นไง
อ๋อเหรอ
ลิงเยอะผมไปหลายครั้งก็ปิด
อ๋อ เหรอ
เดี๋ยวนี้ก็คือเหมือนล้างไปเลยแต่ว่าไม่มั่นใจนะตอนนี้เปิดไหม
อ๋อ
แต่ว่าผมไป
อ๋อ
4-5 ครั้งนี่คือปิ
ผมไม่ได้เข้าเลย
ดทางขึ้นเพราะว่า
อ๋อ
เขา เจ้าหน้าที่บอกว่าข้างบนลิงเยอะ
อ๋อค่ะ
อันตรายเขาปิดทางขึ้น
อ๋อ
ทั้งทางขึ้นทางบันไดเราขึ้นไปวนแค่ลานโพตรงนั้นก็ลิงเยอะ
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
ลิงอยู่เต็ม แต่ว่าตอนนี้ไปไม่แน่ใจนะว่าได้ไหมเนี่ย
อ๋องั้นไปพุทธฉายก็ได้
ออกไปก็แป๊บเดียวก็ถึงแต่ว่าจริงๆสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้ก็มีที่ชะอม
อ๋อชะอม
แหล่งท่องเที่ยวเยอะทั้งธรรมชาติแล้วก็ วัดอะไรนะที่แบบ
อ๋อไม่ได้ศึกษามาเลยอ่ะ
หลายหลายเจดีย์อะครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วไกลมากไหมคะ
นี่ต้องถามคุณแม่ที่ขายกล้วยเลยครับ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
ไม่ไกลนี่10 กว่ากิโลเอง
อ๋ออ๋
อ๋องั้นเออไป
อยู่ที่ชะอม
อ
งั้นไปตรงนั้นก็ได้
ที่มีน้ำตกมีอะไรอยู่อ่ะ
เออ อ๋อเหรอเออ
อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปตรงนั้นก็ได้
ใช่อ๋อ
โอเคนะ นี่ออกนี้เลยออกนี้แล้วก็
อ๋อตรงไปเลย
ออกนี้ตรงไปแล้วก็ตาม GPS แล้วก็ไปเลี้ยวที่
อ๋อ
ไม่เราต้องตั้ง GPS ว่าอะไร
ตรงวัดโป่งมงคล
เออ
ชะอมบ้านชะอมอ่ะ
ชะอม
อ๋อเจี๊ยบตั้ง
อืม
GPS แบบนั้น
ชะอมมันก็คือนี่ถามคุณแม่
อ๋อค่ะค่ะ
แม่ครับไอ้วัดอะไรนะอยู่ที่ชะอมอ่ะ แม่แกคนพื้นที่เลยเนี่ยผลไม้ก็มาจากชะอม
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
น้ำตกอะไร
นี่ก็ถามคุณธนบดี
น้ำตกเจ็ดคดอะไรอ่ะ
อ๋อค่ะ
แม่
น้ำตกสามลัน
ตรงชะอมอ่ะ
เออ
มีแหล่งท่องที่เป็นน้ำตกที่น้ำตกอะไรนะน้ำตกเจ็ดคดใช่ไหม
ตกเจ็ดคดแล้วก็โขงอีดก
แล้ว น้ำตกกกอีโดก
สะพานไทยลาว
อ๋อ
พิพิธภัณฑ์ไทยลาวแล้วก็มี
มีวัด
วัดอะไรดังๆ
ป่าสว่างบุญ
อ่ะวัดป่าสว่าง
อ๋อ
เจดีย์ 500
บุญ
อ๋อ
ยอด
อ๋อ
เจดีย์500 วัดดัง
งั้นเดี๋ยวเราไปตรงนั้นก็ได้
ที่มีพระพุทธรูปเจดีย์อยู่บนภูเขาอ่ะ
ตรงไปเลย
แค่ออกไปเลย
อ๋อตรงไป
แต่ว่าแต่มันต้องไปเลี้ยว2-3ทีก็
โอ้ไหนๆมาแล้วไปเที่ยว
อืม
ตั้ง GPS ดีกว่า
ไปตรงถึงศาลาอย่าตรงนะเลี้ยวซ้ายพอถึงศาลาเลี้ยวซ้ายจะออก
ก็มอบปัจจัยนะฮะแล้วแต่คุณธนบดีเอาใช้จ่ายตามความเหมาะสมนะครับ
แม่แกจำไม่ได้หรอกเพราะว่าแยกมันมีต้นไม้บัง
เดินทางมาให้กำลังใจ
เดี๋ยวเปิด
ต้องหา
คุณธน
ไม่ได้
Google เลย
บดีฮะ
เปิด GP ไป
วัดป่าสว่างบุญ
เจดีย์ 500 ยอด
เราก็เก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมกันครับที่นี่นะ
วัดเจดีย์ 500 วัดดังวัดใหญ่เลยเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในมีร้านอาหารมีที่ท่อง
ศูนย์ช้างทองคำ
อ๋อ
เที่ยวมี
อ๋อมีหลายอย่าง
เป็น แหล่งท่องเที่ยวใหญ่เลย
อ่าโอเคโอเค
อืม เออไม่ต้องไปวัดพระบาท
ไปที่นั่นเนี่ย
งั้นก็
ไปที่นั่นได้หมดเลย
รบกวนเวลาคุณธนบดีแค่นี้งั้น
เออใช่ใช่
เพราะว่า
ลาก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ในนะ
ลาก่อนนะคะค่ะ
ครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใจมากที่ได้มา
เดินทางปลอดภัยขอเที่ยวให้สนุกครับผม
เอาของที่ระลึกให้เดี๋ยว
อ่า
ใช่ค่ะได้ค่ะ
มีของที่ระลึกด้วยนะครับ
เจ็ด
7 คน
มารถตู้
มารถตู้
ไม่ คือเราไปไหนเราก็จะไปกันแบบพี่
ที่นี่ก็จะมี
ไปพี่น้อง
น้องเนี่ย
ให้ ของที่เป็นสิริมงคลนะครับเป็น
ค่ะ
ดูอะไรจะเป็นอะไรนะครับ หนึ่ง
นี่ที่
ค่ะ
มอบร่วมสร้างเนาะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ชิ้นละมูลค่า 1,000 บาท ข้างล่างข้างหลังมีขนตัวพ่อพาย
อ๋อขอบคุณค่ะ
มีขนตัวข้างหน้าเป็นเหรียญหลวงปู่กับหลังข้างหลังเป็นพ่อพายเอกชัย
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ขอให้สำเร็จทุกอย่างนะคะ
ครับ
นี่ขอให้สำเร็จทุกอย่างนะครับ
ขอให้สำเร็จผล
ได้ ครับผมเดี๋ยวผมถ่ายรูป
สำเร็จผลทุกๆประการเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับมีโอกาสมาเยี่ยมอีกนะครับสวัสดีครับผม
เยี่ยมค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
มีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาใหม่ค่ะ
ได้มา
ครับอย่าลืมปลูกอ้อยนะครับ
น้องแหม่มมาเบนมาถ่ายรูปกับคุณธนบดี
แป๊บนึงนะคุณแม่นะ
อันนี้ที่ร่วมสร้างโรงเรียนไป 10,000
อ่า
ไปแล้วก็พี่ให้เบอร์โทรไว้แล้ว
ครับผมครับครับ อ่าได้
คือตั้งใจนอนไม่หลับหรอกถ้าไม่ได้มาปวดลูกพามา
ครับ สาธุสาธุสาธุ
คือดูทุกวันเมื่อเช้าพ่อพายกินกล้วยไปเยอะแล้วลูกนั่งหลายรอบเมื่อเช้านี้นะ
อ่า ครับผม
ท่านอารมณ์ดีวันนี้อารมณ์ดีจริงอยู่
ได้ อ่ะถ่ายรูปหน่อย
ดีกว่าทุกวันอัน
หนึ
พี่ถ่ายรูปยั
นี้บูชา
่ง
ง
นะคะ
มอง
สร้
สอง
กล้องมองกล้อง
างโรงเรียน
สาม
หนึ่งสอง
ให้พ่อ10,000
ถ้าต้องการรูป
คุณแม่ร่วม
ส่งให้ได้นะ
พันมณีค่ะร่วมบูชาสร้างโรงเรียนนี้แหละ
บูชาแล้วก็ได้ร่วมสร้างโรงเรือนด้วยนะ ร่วมบูชาสร้างโรงเรือนครับ
10,000บาท 10,000
สร้างโรงเรียน
10,000
บาท
10,000
บาท
อันนี้คือบูชา10,000
บาท
บาท
10,000 บาท
ก็ได้ร่วมสร้างโรงเรือนด้วยกัน
คือจะให้กำลังใจคุณธนบดีนะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อว่าพ่อพายจะได้เป็นใหญ่เป็นโตอยู่เพราะว่า
ครับส่วนที่เหลือจากการสร้างโรงเรือนเนี่ย
ในความรู้สึก
ผมก็จะมาเทพื้นปรับเป็นพื้นปูนหมดเลย
ก็แม้แต่อยู่ในโทรศัพท์เราก็ยังกราบไหว้นะพ่อจะบอกว่าพ่อสง่างามมากแล้วเป็นกำลังใจให้คุณธนบดีวันนั้นดูคลิปแล้วมันไม่ใช่แล้วมันมีคลิปหนึ่งเมื่อเช้าบอก
ครับ อย่าไปใส่ใจคุณแม่อย่าไปใส่ใจ
นะ
พี่เขาอยู่ว่าพี่คลิปนี้มันไม่ใช่เดี๋ยวผมหาดูก่อน
เราไม่ได้เป็นคนทำ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรคุณแม่อย่าไปซีเรียสนะ
คนอื่น
นะใช่ไหม
แล้วพ่อเขารับรู้แล้ว
เมื่อเช้าพ่อ ให้พรพ่อส่งเสียงดังๆให้พรลูกหน่อยท่านก็ ส่งเสียงให้เลยนะ ดีมากแต่ที่จริงแล้ว อยากมาตั้งนานแล้วแต่มาลูกมากราบไหว้แต่เข้าใจในวัง
ไม่ตามกฎหมายนะแม่ตามกฎหมายไม่ได้
นี่แหละนี่แหละ
คือแม่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลนะให้มันถึงวันนั้นเถอะให้มันถึงวันนั้นเนาะให้มันถึงวันนั้น
โอ้ นะ สู้
เราเป็นคนไทยเราชื่นชมอยู่ก็ดีไปก็ดี
แล้วก็เก่งนะ
นะ
เก่งอยู่และเป็นกำลังใจให้เพราะว่าสู้มาทุกวิถีทาง
ครับ ครับ
ฮะ เก่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกประตูให้ผ่านพ้นไปได้ถ้าเอาไว้ก็ผิดกฎหมายแต่ลูกบอกว่าถ้าอยู่นี่เราก็ได้มาไหว้พ่อบ่อยเห็นไหมคนละความคิดกันเนาะคนละแต่ตัวเรามันถูกกฎหมาย
ทุกคนรักของที่ตนมีนั่นแหละ
ใช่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 
แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับความจริง บางของบางอย่างมันเป็นสมบัติ
แล้วตะกรวด ตะกรวดไม่ได้ดู
ครับ ไม่เป็นไรคุณ
ตะกรวดพูดได้ยังไง
อยู่ในกล้องอยู่ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สด
อ่าครับผม
โอเคคุณแม่เนาะได้
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวก็เอารูปนะไปนั่งรอก่อนนะ
อ่า
สมความ
ครับ
อ่าครับผมนะครับ
เอาให้พาย อันนี้พ่อพายเอกชัย
สิงหนนั่น
อันไหนพายสิงหนอ๋อพ่อพายสิงหนอันนี้พ่อพายสิงหน1,000 บาทแล้วก็อันนี้ของพ่อเอกชัย2ร่วมสร้างโรงเรือนกันนะครับ
ครับ ร่วมสร้างโรงเรียนให้กับพ่อพลายเอกชัยกับพ่อพลายสิงหอน
ครับ มา
ถ่ายรูปถ่ายรูป ใครจะเอารูปบอกผมได้นะครับ
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวก่อนอีกทีนึงเดี๋ยวมองกล้องนี่ก่อนมองกล้องนี้
ฟินิชใช้ไง
หนึ่งสองให้ YouTube ถ่ายก่อนนะครับหนึ่งสอง
ครับผม
ครับ
เชิญครับเชิญครับใครจะถ่ายรูปด้วยนะเชิญครับผม
ครับ
เดี๋ยวจะมา
ใครจะถ่ายรูปกับคุณธนบดีเชิญครับ
เดี๋ยวผมอนุญาตไหว้เทวดาก่อนได้ไหม มา
เอาอะไรนิดนึง หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ขออนุญาตลง YouTube นะครับผม
ครับผม
ครับใครจะเอารูปก็แจ้งได้นะครับ หรือถ่ายแล้วก็
ครับ
ตามได้ครับผม
นะครับครับผม
สาธุสาธุ
อ๋อครับ อาถ่ายรูป
ถ่ายรูปไหมเอาแมสออกไหมเอาแมสออกไหม จะได้เป็นรูปมีรูปเป็นที่ระลึก สาธุสาธุ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับผม
ถ้าเอารูปแจ้งได้นะครับเดี๋ยวส่งให้
ครับ ขอบคุณ
สาธุสาธุ
เดี๋ยวขออนุญาตไหว้ให้พี่ไหว้พระก่อน
อ้าวนี่ก็เป็นพลังน้ำใจนะครับที่หลั่งไหลมา สู่พ่อพลายเอกชัยพ่อพลายสิงห์หนแล้วก็ ทีมงานนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับก็หลายคนมาก็ให้กำลังใจคุณธนบดี เนาะ เอานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ ทานน้ำใจหลั่งไหลมาไม่หยุดนะฮะทุกคนก็มอบปัจจุปัจจัยในการสร้างโรงเรือน ให้กับพ่อพลายเอกชัยของเรานะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้